สวัสดีครับทุกคนผม bossniti นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กันใน jukucrush เซิร์ฟเวอร์นะครับ เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ OriginRealms นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ plugin นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ mod แต่อย่างใดนะฮะ ก็ สิ่งที่พวกคุณเห็น ที่เป็นบอลลูนอะไรเงี้ยครับ หรือลังไม้เงี้ยครับ มันเป็น resource pack นะครับผมของทางเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ สามารถเข้าเล่นได้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของต่างประเทศนะครับผม ก็จะ มีต้องเป็น ID แท้นะครับถึงจะเข้าเล่นได้นะครับ ID เถื่อนจะไม่สามารถเล่นได้นะครับผม ก็สำหรับ IP ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็กรุณาใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อย่าใช้ภาษาคาราโอเกะนะครับผม เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์เขานะครับก็ ขอความร่วมมือใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยกันนะครับผมถ้าเข้ามาเล่นกันนะฮะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็ผมเพิ่งได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ไม่นานนะฮะเพิ่งวันสองวันนี่แหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรเยอะเท่าไหร่เข้ามาสำรวจซะมากกว่านะฮะ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็คุณจะมาโผล่ที่นี่นะฮะ ที่บอลลูนสีแดงอันนี้นะครับ นั่นแหละ ก็จะมาพอเราเข้ามาครั้งแรกอะเราก็ต้องมาคุยกับคนนี้นะฮะ นี่ เขาก็จะทักทายเรานะ ก็จะบอกว่าให้เราไปคุยกับหุ่นยนต์ตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะมีหุ่นยนต์อยู่นะฮะ เราก็คุยไปครับ เนี่ย คือผมเคยคุยกับ หุ่นยนต์ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็ให้บอกให้ผมเนี่ยไปที่ realm ของผมนะฮะ คือในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ เราจะมี realm เป็นของตัวเองนะครับ แบบว่าของแต่ละคนเนี่ยจะมี ผมขอเรียกว่าเป็นบ้านแล้วกัน ก็คือคนจะมีบ้านเป็นของตัวเอง จะมี world แยกเป็นของตัวเองไปเลยนะฮะ แต่เราก็ยังสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเดินเล่นได้หรือเพื่อมาดูได้นะครับ ตอนนี้ quest ของผมนะครับ ก็คือเขาให้ไปหาเนี่ย quest ก็คือตรงนี้ครับ นี่ดูที่เมาส์ผมนะ ก็คือ เวลาเรามี quest มันจะขึ้นบนนี้ครับ เนี่ย ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีเข็มทิศ เข็มทิศนี่คือจะเป็นตัวบอกว่า quest หรือ NPC ที่เราต้องไปคุยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะเราก็เดินตามเข็มทิศนี้ไป อย่างตอนเนี้ยเข็มทิศผมมันชี้ไปทางนู้นใช่ปะ ผมก็ต้องวิ่งเข้าเมืองไปก่อน นะครับ เราก็วิ่งตามเข็มทิศไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึง NPC ที่เขาให้มาหาตาม quest แล้วนะครับผม ก็เราก็คุยกับเขาครับ คืนนี้จะเป็นเกี่ยวกับ คุยกันเรื่องคุณภาพของพืชผัก ผลิตผลที่เราจะปลูกใน realm เรานะครับ คือเขาบอกว่า The Planter Box เนี่ยมันต้องใช้น้ำแล้วก็ ใช้ดิน เพื่อทำให้ผักเนี่ยมันเจริญเติบโตนะครับ ก็คือมี 3 ปัจจัยหลักนะครับ คือมีดินมีปุ๋ย แล้วก็มี น้ำ เพื่อให้พืชมันโตนะครับ เนี่ยครับพอเราคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นว่า objective complete นะครับผม ทีเนี้ยเขาก็บอก quest เราว่าให้เรากลับไปคุยกับแจ็คโก้นะครับ เพื่อ finish the lesson นี้นะครับ ก็คือ ทีนี้เราก็หันกลับมา เข็มทิศก็จะบอกแล้วครับว่าแจ็คโก้อยู่ไหนนะครับ แจ็คโก้ก็คือคนนี้นะครับ คนนี้มีบทบาทสำคัญกับเซิร์ฟเวอร์นี้มากๆ ก็คือเขาเป็นพ่อค้าที่รับซื้อพวกผลิตภัณฑ์ เอ้ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ ผลิตผล ก็คือพวกพืชผักต่างๆที่เราปลูกอะครับ ใครบังวะ นั่นแหละครับ เราก็จะ Well done you complete the profitable produce quest นะครับ ทีนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือทุกๆเที่ยงคืนในเกมนะครับเนี่ย ตรงนี้คือเวลานะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงนี้คือเวลานะ เวลาในเกมนะครับ ทุกๆเที่ยงคืนของแต่ละวันในเกมอะครับ ไอ้ NPC ตัวเนี้ย แจ็คโก้เนี่ย มันจะ reset ใหม่ทุกวันนะครับ ว่าจะรับซื้ออะไร เนี่ย ไอ้อย่างวันเนี้ยเขารับซื้อ lettuce ใช่ไหม พอผ่านไปอีกวันหนึ่งอะมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นนะครับ โดยที่มันจะไม่ตายตัวนะ มันจะ random ไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย ถ้ามันดาวน้อยหน่อยมันก็จะขายถูกนะฮะ 6 อันถึงได้8 ruby นะครับ อ๋อ แล้วก็ ruby นะครับ ruby คือหน่วยเงินหลักของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ร่วมกันนะครับ เนี่ย อันนี้คือจำนวนเงินที่เรามีนะครับ ดูตรงนี้ เนี่ย ของผมตอนนี้มีอยู่ 254 ruby นะครับ นี่ พอถ้าเกิดพืชผักเราเป็น 5 ดาวเนี่ย อันเดียวมันจะได้ 8 เลยนะ คือแพง ถือว่าได้ขายได้ดีมาก 8 อันเดียวเนี่ยได้ตั้ง8เนี่ย 8 บาทอะ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะไปคุยกับ NPC ตัวอื่นต่อนะครับ คือในเมืองเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย ผมจะพาเดินไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องไปตรงไหนบ้าง ตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมจะเข้าไปคุยที่บ้านของ mayor กันนะครับ mayor คือเหมือนเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเมืองนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น Community Center เนาะ อ๋อ มีรูปภาพด้วย อันนี้เป็นรูปซุ้มประตูที่เราเข้ามาตอนแรกเนาะ อยู่ข้างหน้าตรงนู้น ตรงบอลลูนนะครับ บอลลูนแรก อันนี้เป็นห้องของ mayor นะครับ mayor office นี่เราก็มาคุยกับ mayor นี่เราก็รับ quest นะครับ เราก็กดที่ click here to accept quest นะครับ กดตรงนี้ New quest take out the trash เขาให้เราไปหา 10 ถังขยะนะฮะ ซึ่งมันอยู่ในเนี้ย ในเมือง Origin นี่แหละ โอเค ไป เราไปหาถังขยะดีกว่า นี่ถังแรกอยู่นี่ เจอไหมฮะ อ๋อ ต้องกดที่ถังนะฮะ ตรงไหนมี ตรงนี้มีถังที่2นะ กดคลิกขวาที่ถังขยะนะครับ quest หาถังขยะ ไป แล้วก็วิ่งไปครับ มันจะอยู่กระจายรอบๆเมืองเลยนะครับ เราก็วิ่งหากัน ตรงนี้มีไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ ตรงไหนมีอีก นี่ถังที่3ถังที่3แล้ว นี่ถังที่4เนี่ยครับ ส่วนมากมันจะอยู่แถวบ้านเนาะ แถวแบบอาคารอย่างเงี้ย บนนู้นด้วย บนนู้นก็มีร้าน cosmetic นะฮะ ผมว่าโซนนี้มันน่าจะมีนะ ว่านี่ไง 6 แล้วก็นี่ครับ 7 7แล้ว 7แล้ว โอ้ นี่ 8 แถวนี้ถังขยะเยอะจัง ตอนนี้มี8ถังแล้วนะครับ มีอีกป้าแถวนี้ แถวนี้ไม่มีเหรอ นี่ไง เนี่ย 9 นะครับ ถังเดียวอยู่ไหนเออนี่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 มี10โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ Mayor Office นะครับ ซึ่ง Mayor Office ไปทางไหน ข้างหลังนี้ หรือเปล่า อ้าว ผมลงนะฮะ ไม่ใช่ทางนี้ กลับก่อน ตอนนี้ผมกลับมาที่ Office Mayor นะครับ เราก็มาคุยกับ Mayor อีกครั้งหนึ่งโอเคครับ ทีนี้ quest เราก็ complete นะฮะ แล้วก็ไปที่อื่นต่อนะครับ ที่ Mayor เราคุยแล้ว เราโอเค เราเคลียร์นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องสมุดมั้งครับ เหมือนเป็นหอสมุดกลางเมืองนะฮะ คุยกับใครดี คนนี้เหรอ อ๋อ นี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้ยค้างค้าง นี่เรามาคุยกับคนนี้ เขาน่าจะเป็นบรรณารักษ์มั้งครับเนี่ย Arthur The world of enchanting is one that requires skill อ่าฮะ patience and practice อันนี้เหมือนเป็น quest เกี่ยวกับการ enchant นะครับ อ๋อ นี่ไง locate the library enchantment chamber เหมือนจะให้ลงไปข้างล่างเหรอ ใช่ปะอ๋อ อันนี้เป็นห้อง enchant นะครับ โอ้ มี cutscene ด้วย อันนี้เป็น cutscene นะครับผม Welcome to my chamber of enchantment. In order to use an enchantment table you will need ก็คือเราสามารถมาใช้โต๊ะ enchant ที่เนี่ยได้นะครับ โดยที่ต้องมีสมุดนะครับ แล้วก็มีเลเวล แล้วก็มี ruby ด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ enchant นะครับผม ภาพสวยมากเลย มีนกเนี่ย โอ้ว้าไปด้วย เหมือนเป็นพ่อมดมากกว่าเนี่ยคนเนี้ย Open the enchantment table and enchant your first book อ๋อ ก็คือเขามีสมุดให้ นี่เอามีถังขยะให้ด้วยเมื่อกี้ เก็บไว้ก่อน Open enchantment table and enchant your first book นะฮะ โอเค เราเปิดมาแล้ว ทีนี้เราทำไงต่อ ต้องวางตรงนี้ป่ะ อ๋อไอ้วางอย่างนี้ <laughs> อันนี้ช่องอะไรวะ อ๋อ มันเป็นให้เลือก enchant นะ มี tier 1 tier 2 tier 3ใช้3เลเวลสักกับ30 ruby เหรอ ผมลอง tier 3เลยแล้วกัน อุ้ยได้ Feather Falling 4 นะครับ อ้อแล้วก็ enchant ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ จะมีโอกาสที่มันจะแหกนะครับ ก็คือมันมีโอกาสที่จะบวกตีบวกติดกับตีบวกไม่ติดนะครับ คือถ้ามันตีบวกไม่ติดเนี่ย อุปกรณ์ชิ้นนั้นที่เราใช้ในการ enchant นะครับ มันจะหายไปเลยนะฮะ อย่างอันเนี้ย chance of destruction มี 19%นะครับ ก็คือเป็นความเสี่ยงที่มันจะพังอยู่ 19%นะครับผม นี่เราก็เก็บไว้ แล้ว quest มันไงต่อ Objective complete นะครับ Leave the enchantment chamber and return back to Arthur Desk ก็คือ quest เขาให้เรากลับขึ้นไปข้างบนนะครับผม นี่เราก็กลับมา Congratulations you made your first enchantment Well done you complete the enchant 101 quest โอเค Quest Enchant เราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปที่อื่นต่อนะครับ คือ quest ของในเมืองเนี่ย เขาจะพยายามให้เราไปทุกๆที่ในเมืองนะครับ เพื่อให้เราคุ้นเคยกับสถานที่ว่าที่ไหนทำอะไรได้บ้างนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นที่แลกเงินมั้ง Exchange ตัวเบอเริ่มเลย ไป เราเข้าไปดูกัน นี่เดินเข้าประตูมีเสียงนะ เหมือน feel แบบเข้าเซเว่นอะไรอย่างงี้ นี่อ้อเนี่ย NPC ที่มันมี quest นะครับ มันจะมีไอ้เนี่ย เครื่องหมาย ขึ้นบนหัวนะครับ สีส้มๆ ก็สังเกตดูนะครับว่าตัวไหนมี quest นะ อย่างอันนี้ก็คือคุยได้แต่ไม่มี quest นะครับผม โอเค เรามาคุยกัน Welcome to Ruby Exchange. Here we are responsible for keeping everyone well safe. อือฮึก็คือเขาเหมือนเป็นธนาคารนะครับ Learn about the Ruby โอ้ cutscene อีกแล้ว ยังไม่รับ quest เลย อือฮึก็คือ Ruby นะครับ มันใช้สำหรับทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อือฮึ You need to store your bank account นะครับ ก็คือที่เนี้ยคือเหมือนธนาคารเลย แต่แค่เขาใช้เป็น Ruby เป็นหน่วยเงินนะครับ อืม อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นแท่นแลกเปลี่ยนงี้ปะว้าว นี่เขาให้ Ruby เรามาสามอันนะฮะ อะไร Deposit the Ruby from Robin Bank into the ATM นี่เหรอ อ๋อ ก็คือเราถ้าเราได้ไอ้แร่ ruby เมื่อกี้ครับ ผมชี้ตรงนี้แล้วกัน คือมันสามารถหาได้ตามในเหมืองเลยนะ แล้วเราก็สามารถเอามาแลกเป็นเงินได้โดยการเอามาใส่ในเนี้ย แล้วมันจะกลายเป็นเงินเข้าบัญชีเรานะครับ ก็คือตรงนี้ ทีนี้ quest ทำแหละ Return to Robin Desk he would like to speak with you ก็คือกลับมาคุยกับโรบินนะครับ คนนี้ชื่อโรบินนะ เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเพื่อนชื่อพอลล่านะครับ ขายแอปเปิลอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุนะครับแถวหน้าเมือง Find Paula Apple Stall and purchase something ก็คือเขาให้เราไปหาพอลล่านะไป เราก็ดูที่เข็มทิศนะครับ ว่าเขาให้เราไปทางไหนโอเคครับ ตอนนี้เราเจอพอลล่านะครับ นี่ เราก็มาคุยกับพอลล่าก่อน ก็คือเขาให้เราซื้อไอ้นี่มาอันหนึ่งเนาะ Apple Basket Speak with Paula about market store around town แล้วก็คุยอีก You should visit Jacko at his farm ก็คือแจ็คโก้ที่ผมไปคุยมาแล้วนะ คือผมไปทันไปคุยตรงฝั่งนู้นมาก่อนนะครับ มันก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องกันเนาะ quest ทีนี้เราต้องไปไหนอีกอะไป cosmetic แล้วกัน ร้าน cosmetic เรายังไม่ได้ไปนะครับ ต้องคุยกับใครเนี่ย cosmetic เออ Welcome to wardrobe นะครับ Get start the punching to view catalog กดต่อยนะครับ เพื่อกดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อดู catalog เนาะ Prop item ก็คือมันจะมี item ให้เราลองนะฮะ เต็มเลย อันนี้มันเลือกสีได้ สีอะไรดี ผมชอบสีเขียวนะ สีเขียวเดี๋ยว นี่ไงอ๋อมันลองได้นะ แล้วมันออกไง Sneak You do not own all the cosmetic you apply some have been removed ก็คือเมื่อกี้ผมแค่เป็นการทดลองใส่นะฮะ คือเราจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราไปซื้อในเว็บไซต์ของเขานะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแนบเว็บไซต์ของเขาไว้ใน description ผมเลยนะครับผม โอเค คุยกับคนนี้เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรนะ มีอะไรไหมเนี่ยคนเนี้ยคุยไม่ได้นะ ก็ที่ spawn น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ ที่เป็น quest นะ อันนี้มีที่แลกเงินตรงนี้แหละอ๋องั้นก็ไม่ต้องเดินไปตรง Ruby Exchange ก็ได้เนาะ Fabric Furniture เอานี่ อันนี้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะสามารถตกแต่งบ้านได้ด้วยเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนี่ย อย่างนี้นะโซฟา500 Ruby นะ ถ้าใครมีเงินก็สามารถซื้อไปตกแต่งบ้านได้นะ มันนั่งได้ด้วยนะ แต่ผมตอนนี้ผมไม่มีตังค์นะซื้อไม่ได้ ต้องคุยกับใคร คนนี้ นี่ คนนี้มี quest นะ อือฮึ ก็คือเขาบอกว่าเขาขายเฟอร์นิเจอร์นะ แล้วก็ เราสามารถเลือกสีได้ด้วยนะ สีเฟอร์นิเจอร์อ่ะ นี่เขาให้เก้าอี้เราตัวหนึ่งครับ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้เก้าอี้ตัวนี้กลับบ้าน เขาบอกว่าให้เราเนี่ย อะไรอะ using the painting table ก็คือไอ้นี่คือ painting table นะ อ๋อ ก็คือเขาจะให้เราย้อมเก้าอี้ ย้อมสี เราอยากได้สีอะไร ชอบสีเขียวอะ แต่แบบ มีสีไหนที่มันเหมาะ เขียวเข้มนะ จริงๆผมชอบเขียวอ่อนนะ แต่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันควรจะเป็นพวกสีเข้มๆนะ ได้อยู่ โอเค เก็บไว้ก่อน อันนี้พวกของที่ได้มาเพิ่มเนาะ โอเค ยังมีคุยอีกนะ ไหนลองคุยดิ มีอะไรอีก สามารถ keep ได้แชร์ได้ไปเลย มันฟรีนะครับ If you สมมติว่าเราต้องการอะไรอีก ต้องการ paint anything เนี่ย be sure to come back to visit ก็คือเราสามารถกลับมาเปลี่ยนสีได้นะครับ โอเค quest เราจบแล้ว ทีนี้ก็ไปดูที่อื่นต่อ ก็หลักๆ คลิปนี้ผมจะไปแค่ สถานที่ที่มันเป็น quest ก่อนเนาะ ที่อื่นน่าจะยังไม่มีอะไร อย่างอันนี้ก็ยังไม่น่าจะอัปเดตนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับ ก็ยังมีอัปเดตทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะฮะ ก็เลยยังไม่ค่อยจะมีอะไรมากเท่าไหร่ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมเนี่ย นะฮะ อันนี้เป็น mod ของลุงเบสนะครับผม เป็น mod Origin แป๊บนึงนะ มันค้างหรือเปล่าโอเคคือมันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ เน็ตมันก็จะ ping ๆหน่อย มันก็จะแบบหน่วงๆนะฮะ เวลาขุดบล็อกขุดอะไรเงี้ย เวลาเดินมันก็บางทีก็จะมี warp กลับมาบ้าง มัน lag นะฮะ อันนี้คือ realm ของผมนะครับ ก็ผมได้ลองเข้ามาเล่นสักนิดหนึ่งแล้ว มันก็จะมี Planter Box เนี่ย เราเข้ามาครั้งแรกเราจะมี Planter Box แค่อันเดียวนะ พอเรา เล่นไป สักพักเนี่ย เราก็จะมีเงินนะฮะ มี ruby อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอา ruby เนี่ยไปซื้อ Planter Box ได้ที่แจ็คกี้นะฮะ warp ได้ยัง โอ้ ต้องไปคุยกับ conductor ก่อน แป๊บหนึ่งผมยังคุยไม่ครบ ไปที่ spawn เฮ้อ map ไม่โหลดนะฮะ ก็คือถ้าเราใช้ OptiFine มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือมัน map ไม่ค่อยโหลดนะ นี่เรามาคุยกับ conductor ครับ คือเหมือนเราจะต้องไปหาบอลลูนนะฮะ ไปหาบอลลูนเพื่อ unlock ให้ warp ได้นะครับผม ไปงั้นเราไปหาบอลลูนเดี๋ยวคือบอลลูนสีเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงแจ็คโก้นะครับ ตรงฟาร์มนะ เราต้องไปที่ฟาร์ม นี่นะครับ อันนี้คือบอลลูนสีเหลืองนะ เขาน่าจะให้เราขึ้นไปปะ Speak อ๋อต้องคุยกับ conductor อย่างนี้เนาะ โอเคครับ มันปลดล็อกแล้ว นี่เราก็จะ warp ได้ เราก็จะ warp ได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปที่ บอลลูนอื่นนะฮะ ตอนนี้ผมเจอบอลลูนเขียวแล้วนะฮะ ทางเดินก็น่ากลัวเหลือเกิน นี่เราก็คุย conductor ไป โอเค เราปลดล็อกสีเขียวนะ ทีนี้มันเหลืออีกสีหนึ่ง ก็คือสีน้ำเงินปะ อยู่ทางใต้เหรอ ทางใต้ของเมืองนะครับ ทางใต้ของเมือง ทางใต้ของเมืองคือทางไหนอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองกันว่ามัน ทางไหนคือทางใต้นะ โอ้ นั่นไงบอลลูนสีน้ำเงินนะฮะ ตอนนี้ผมเจอบอลลูนสีน้ำเงินแล้วนะครับผม มันอยู่ตรงข้างๆบ้าน mayor นะฮะ อันนี้คือบ้าน mayor ที่เราเข้าไปคุยตอนแรกนะฮะ นี่บอลลูนอยู่ข้างๆบ้านเลยนะ โอเค เราก็มาคุยกับ conductor คนนี้ อ่ะฮะ โอเคครับผมปลดล็อกแล้วนะ นี่ ทีนี้ผมก็จะสามารถ warp บอลลูนได้หมดแล้วนี่ไปบอลลูนเหลืองก็กดแหม เราก็มาขายของ นี่แจ็คโก้สวัสดีครับ นี่วันนี้ขาย eggplant เนาะ เนี่ยพอมันข้ามเที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับ มันจะ reset ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี eggplant นะ มะเขือม่วงเนี่ย ผมก็ขายไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้าใครอยากปลูก eggplant นะครับ แล้วก็ซื้อเนี่ยใช้1 ruby ซื้อมา ก็ปลูกเพื่อมาขายนะฮะ ทุกพืชรู้สึกจะราคาเท่ากันหมดเลย นะครับ โอเค กลับไป realm อีกรอบหนึ่ง realm ผมก็นี่กดกลับไป ค้าง เซิร์ฟมันก็จะหน่วงๆนะครับ บางช่วงนะ ช่วงไหนเน็ตดีหน่อยก็จะลื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ที่โคตรชั่วคราวของผมนะครับ เพราะตอนแรกเข้ามาผมไม่มีอะไรกินเลยครับ ผมก็เจอน้องไก่อยู่ 3-4 ตัวนะครับ ผมก็ทำการ เชือดมันนะฮะ นี่อันนี้คือต้นกล้วยนะครับ วิธีปลูกผักนะฮะ ก็ เราคลิกขวานะ อันนี้เป็นเหมือนดินนะฮะ แล้วก็เป็นเมล็ด แล้วก็นี้เป็นช่องใส่ปุ๋ยนะครับ พอเรามาครั้งแรกเนี่ย เราจะได้ planter box มา1อันใช่ไหม เราก็ต้องหาเมล็ด เดี๋ยวนะ ผมมีเมล็ดเหลือมั้งเนี่ย ผมเหมือนผมจะไม่มีเมล็ดแล้วมั้ง ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ตอนนี้เมล็ดผมหมด เอาเป็นว่าถ้ามีเมล็ดนะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีดินก็ใส่ตรงนี้ ให้มันเต็มนะ วิธีทำให้ได้พืชแบบ5ดาวนะ ก็คือน้ำต้องเต็ม ดินต้องเต็มนะครับ แล้วพอมันโตถึงขั้นสุดเนี่ย ก็คือตอนนี้มันเฟส2แล้ว พอมันครบเฟส3ครับ มันคือมันขั้นสุดเนี่ย เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งถ้าเกิดเราเต็มตลอดอย่างเงี้ย มันจะได้5ดาวนะฮะ ถ้ามันลดหลั่นลงมา มันก็จะได้แค่4ดาว 3ดาวอะไรเงี้ย ตามนั้นนะครับผม ก็โดยรวมแล้วหลักๆพื้นฐาน วันแรกที่เข้ามาเล่นก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ